และแล้วก็ มาอยู่หน้าบ้านนะครับ บ้านที่จองเป็น ของหมู่บ้าน Bangkok boulevard วิภาวดีพหลโยธินนะครับ เป็น type Shade พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตร ห้าห้องนอน สองที่จอดรถ สี่ห้องน้ำนะ พื้นที่เริ่มต้นจริงๆจะ หกสิบ ตารางวา แต่แปลงนี้เป็น แปลงพิเศษแปลงมุมนะครับ จะเป็น เจ็ดสิบ ตารางวา ได้พื้นที่สวน ตรงนี้ มาเพิ่มนะครับ นี้มาถ่ายเก็บ บรรยากาศบ้านก่อนโอนนะครับ ดูในสภาพที่แบบ ใหม่ที่สุดก่อนโอน ยังไม่ได้ตรวจบ้านนะ บ้านจะค่อนข้างเต็มพื้นที่นะ ด้านข้างไม่มีอะไร ตรงนี้เป็นโซนซักล้าง เหตุผลที่ซื้อแปลงนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากได้ สามที่จอดรถ แต่งบไม่ถึงนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเอาเป็นแปลงมุม พื้นที่ตรงนี้อาจจะพอจอดได้บ้างชั่วคราวนะ เวลามีแขกมาอย่างเงี้ย ก็จะไม่ไปขวางทางใคร จอดมุมนี้ชิด อ่ะ บ้านเป็นแบบ ก่ออิฐฉาบปูนนะ ทุบผนังได้ ไฮไลท์ที่ชอบที่สุดคือส่วนนี้นะ สวย ตรงนี้แผนจะเป็นห้องหมาแมวนะ ห้องแมวนั่นแหละ ไม่ให้นอนนะ ไม่มีห้องน้ำในตัว ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่น และตรงนี้เป็นโซนกินอาหาร ที่ว่าห้าห้องนอนเนี่ยก็คือห้องนอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่นับหรอกจริงๆ แผนว่าจะ ทุบผนังนะครับ ทุบให้หมดเลย ทุบผนังตรงนี้ด้วย แล้วก็ทำเป็น เคาน์เตอร์บาร์ แพนทรี ต่อกันเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะ หลุด ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าจากโรงจอดรถนะ มีระบบรักษาความปลอดภัย อันนี้เป็นครัว ครัวไทยขนาดไม่ใหญ่มากนะ นี่ใช้เลนส์วายถ่าย ของจริงประมาณนี้ ห้องน้ำชั้นล่างมีที่อาบน้ำในตัวนะ แต่ก็ยังแผนว่าคงไม่มีห้องนอนชั้นล่างนะ ตอนนี้ยังไม่มีสมาชิก เหตุผลที่เลือกที่นี่เพราะ งานเนี้ยบกว่าเมนิวไอดีนะครับ เป็นหมู่บ้านข้างๆกันเลยของ เอส ซี เอส เอส รูปแบบบ้านก็คล้ายกัน แต่ที่นี่จะได้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะ บันไดที่นู่นจะเป็นเหล็กกล่อง โหอันนี้เห็นบ้านของหมู่บ้านอื่นนะ เป็นไซเมสโฮม เคยเข้าไปดูเหมือนกัน แต่ยังไม่ประทับใจนะ กำลังสร้างอยู่เลย ชั้นบนจะมีโถงนะ เป็น พื้นที่อเนกประสงค์ เลี้ยวขวามาเป็น master bedroom นะครับ ใหญ่มาก ให้ดูขนาดจริงจะประมาณนี้นะ เมื่อกี้เล่นไว้ ที่ว่าพื้นที่สามจอดแบบที่เกินงบก็คือบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ ส่วนตัวคิดว่าไม่ต่างกันมากนะ master bedroom จะเป็น พื้นที่ตัว L นะ ไว้ทำ walk-in closet ใหญ่ๆ บ้านนี้เหมือนติดวอลเปเปอร์มาแล้วนะ จริงๆเป็นบ้านหลุดจองนะ เซลล์บอกว่าคนจองก่อนหน้านี้ได้ไปสิบสองกว่านะ อันนี้ เราได้มาในราคา สิบจุดแปด นะครับ โชคดี ไม่รู้ว่า จะโชคดีจริงหรือเปล่านะ อาจจะลดได้อีก